ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการอ่านค่าบนเนมเพลทของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับหม้อแปลงไฟฟ้าน้ำมันโดยทั่วไปเนี่ย ข้อมูลบนเนมเพลทก็จะมีข้อมูลคล้ายๆกันประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเป็นข้อมูลขั้นต่ำที่การไฟฟ้าเขาระบุมานะครับ ว่าต้องข้อมูลต้องมีข้อมูลตามนี้นะครับผม เริ่มจากแถวแรกนะครับเป็น number of phase ก็คือหม้อแปลงลูกนี้เป็นหม้อแปลงชนิดกี่เฟส 1 เฟสหรือ 3 เฟส อย่างลูกนี้เป็น 3 เฟสนะครับ ถ้าต่อมาเป็น rate frequency ก็คือความถี่นะครับ ความถี่ของหม้อแปลงลูกนี้ครับผม ความถี่ของระบบก็คือ 50 เฮิรตซ์นะครับผมบรรทัดต่อมาเป็น rate power อันนี้ก็คือ power ของหม้อแปลงลูกนี้ครับ หน่วยจะเป็น kVA นะครับ อย่างลูกนี้ก็เป็น 50 kVA นะครับ ต่อมา rate high volt ก็คือแรงดันทางด้าน high volt นะครับผม อย่างอันนี้เป็นหม้อแปลงของ PA High volt ก็จะเป็นระบบ 22,000 โวลต์หรือ 22 kV นะครับ ต่อมาเป็น rate low volt อันนี้ก็เป็น 416/240 416 นี่คือ line to line นะครับ ส่วน 240 นี่คือ line to neutral นะครับ ต่อมา rate high volt current rate high volt current ก็จะคือกระแสทางด้าน high volt นะครับ กระแสทางด้าน high volt ลูกนี้อยู่ที่ 1.31 แอมป์ ตรงนี้เดี๋ยวถ้าใครคำนวณไม่เป็นเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะสอนวิธีคำนวณนะครับ <coughs> คำนวณจากค่า kVA ครับ ก็จะได้ค่ากระแส แต่อันนี้ในเนมเพลทก็ระบุมาแล้วก็สามารถเอาใช้งานได้เลย ต่อมาเป็น rate low volt current ก็คือกระแสทางด้าน low volt นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น 69.4 แอมป์นะครับ อย่างสมมุติว่าโหลดที่เราจะไปใช้งานเนี่ยคำนวณได้กี่แอมป์แล้วก็มาดูที่หม้อแปลงว่าหม้อแปลงเราสามารถรับโหลดได้กี่แอมป์ อันนี้คือต่อเฟสนะครับ ต่อไป Short Circuit Impedance Short Circuit Impedance ก็คือค่า Impedance Voltage ของหม้อแปลงนะครับ อันนี้จะมีประโยชน์ก็คือเอาไปใช้คำนวณหาค่า KA ของเบรกเกอร์ได้นะครับผม ส่วนวิธีคำนวณเดี๋ยวจะบอกในคลิปถัดไปนะครับ อย่างลูกนี้เป็น 4.01% นะครับ ต่อมาเป็น connection symbol อันนี้ก็คือเป็นวงจรการต่อของหม้อแปลงลูกนี้ อันนี้เป็น DYN11 ก็หมายความว่าทางด้าน High Volt เนี่ยเป็น D ก็คือ Delta ส่วนทางด้าน Low Volt เนี่ยเป็น Y ก็คือเป็น Star N ก็คือมี neutral 11 ก็คือมุมเฟสต่างกันระหว่าง High Volt กับ Low Volt 330 องศา ส่วนเรื่อง Vector Group เนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งต่างหากนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างจะละเอียด ต่อมาเป็น Max Ambient Temp อันนี้ก็คือเป็นค่ามาตรฐานที่ไฟฟ้าเขาระบุมาอยู่แล้วนะครับคือเป็น 50 องศา ต่อไปเป็น Insulation Class หม้อแปลง Oil Type มาตรฐานก็จะเป็น Class A นะครับฉนวนเป็น Class A ก็คืออุณหภูมิทนได้ 105 องศา ต่อมา Type of Cooling อันนี้ก็คือเป็นการระบายความร้อน อย่างอันนี้ ONAN ก็คือ ระบายความร้อนด้วยน้ำมันโดยวิธีธรรมชาติก็คือ ใช้น้ำมันระบายความร้อนก็คือ ON นะครับ AN ก็คือเป็นระบายความร้อนแบบธรรมชาติ ก็คือเป็น ON AN นะครับ มันจะมี ON AN ON AF นะครับ จะมีหลาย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  type นะครับผม ส่วนอันนี้เป็น Temp Rise Temp Rise ก็คือเป็นอุณหภูมิเพิ่ม เป็นค่าอุณหภูมิเพิ่ม อันนี้ก็คือมาตรฐานระบุไว้ที่ 55ทับ50ทับ55 ก็คือ 50 เนี่ยเป็น oil ก็คือ top oil ส่วน 55 เนี่ยเป็น winding ก็คือเป็นความร้อนของขดลวด อันนี้เวลาทดสอบอุณหภูมิเพิ่มก็คือต้องไม่เกินค่านี้นะครับ มาก็เป็น standard standard ทั่วไปของน้ำมันก็จะเป็นหม้อแปลงน้ำมันก็จะเป็น IEC 6076 แล้วก็ JIS 384253 คือมกนะครับ ส่วน model number ก็แล้วแต่ผู้ผลิตครับ เป็นเลขของผู้ผลิต Serial number ก็จะเป็น serial ของผู้ผลิต PEA code PEA code นี้ก็จะได้ตอนที่เราส่ง test ที่ PEA นะครับ ที่การไฟฟ้า เราจะได้ PEA code มา ส่วนมากจะพ่นติดที่ตัวหม้อแปลงนะครับ อันนี้ไม่จำเป็น อันนี้ year of manufacturing ก็คือปีที่ผลิต อันนี้ rate low volt I short circuit ก็คือตัวนี้เป็น I short circuit นะครับ ที่ว่าคำนวณมาจาก impedance นะครับ ก็จะได้ I short circuit มา อันนี้ก็ไปเลือกขนาดเบรกเกอร์ได้ อันนี้ 1.7 KA แล้วก็เลือกขนาดเบรกเกอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่า 1.7 KA นะครับ อันนี้เป็น BIL High volt ทับ Low volt ก็คือเป็น Impulse นะครับ ก็คือ Test Lightning Impulse ก็คือจำลองฟ้าผ่า คลื่นฟ้าผ่า อันนี้ด้าน High volt ก็คือ 125 kV Low volt จะเป็น 30 kV นะครับ อันนี้ oil จำนวนน้ำมันนะครับ น้ำมัน 65 ลิตรนะครับ Total weight ก็เป็นน้ำหนัก Insulation Liquid ก็คือฉนวนของเหลวก็จะเป็น Mineral Oil ก็คือเป็นชนิดของน้ำมัน ส่วน Material of Winding High volt Low volt อันนี้ก็ระบุเป็น Cu Cu กับ Cu นะครับ ก็คือเป็นทองแดง ถัดมา Short Circuit Withstand อันนี้เป็นแบบ Short Circuit Withstand ไหม ถ้าเป็นก็ติ๊กนี้ ถ้าไม่เป็นก็ตรงนี้ Low PD อันนี้เป็นหม้อแปลงชนิด Low PD ไหม ถ้าเป็น Low PD ก็ยก Low PD ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดปรับแท็บนะครับ หม้อแปลงของ PEA เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 แท็บ แท็บกลางเป็นแท็บ center ก็คือบวกลบ 2 คูณ 2.5% นะครับ ก็จะตามนี้ อันนี้ก็จะเป็นแรงดันไฟออก อันนี้จะเป็นวงจรการต่อใช้งานของหม้อแปลงนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับผม วิธีอ่านค่าเนมเพลทของหม้อแปลง หากเพื่อนๆมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับค่าต่างๆบนเนมเพลทของหม้อแปลงสามารถสอบถามเข้ามาได้ครับผม หรือต้องการปรึกษาเกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้า สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ